สวัสดี คนที่รู้จักช่องปุ๊บปั๊บสองแปดอัมบสาม แต่ ยังไม่ดู ช่องปุ๊บปั๊บสองแปดอัมบสาม ไปดู เดี๋ยวนี้ เอ๊ะ ใครเชิญมาน่ะ เล่นแรงเลยเหรอ ฮะ
เอาไปกันเถอะที่รัก
เอ๊ะ
เราเล่นเราเล่น
เจ คุณเชิญใครมาเออขอเป็นเพื่อนหน่อยเขาไดมอนด์สาม เฮ้ยเขาเขารับผมเป็นเพื่อนเอา เขาหายไปเลย เล่นโคเออ อ๋อผมเตรียมพร้อมตั้งนานแล้วนะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะทำคลิปให้มันมีคุณภาพขึ้นแต่
สมัน
วันนี้เขาไม่ตัดคลิปด้วยกันขี้เกียจ คือแบบลงไปเลยได้ไหมนั้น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  ผมขออนุญาตจัดน้องหมูก่อนได้ไหมได้ไหมต้องทำเสียงสองได้ไหม
โอเคโอเค
โอเคน้องผมยอมรับแล้วได้ไหม อันดับหนึ่งโอ้โหโคตรตึงอ่ะโคตรตึง
คุณ
ใช่คนนี้เปล่าวะ
คุณเดี๋ยวผมสร้าง
ชัดเจน
อันนี้ผมไม่ได้สร้างนะ
อู้ฟ้าซ่า
ได้คำเล็กๆผมอยากได้เพชรมากกว่า
อู้ฟ้าซ่า อู้ฟ้าซ่าอู้ฟ้าซ่า
ยี่สิบบาท เฮ้ยกระเป๋าหนึ่ง
ฮ่า
คุณเราจะสร้างแล้ว
เอ้ยมันมีคนสร้างอีก ได้คำ
ได้คำมันอ่านว่าอะไรแต่ละคำ
สโมชะ
โปป่านนี้
บึ้งตุช
เฮ้ยคุณโป โป
เอ้ยเขาโป โปโปเป็นได้
โปโป
แหม่มอ๋อ เขาชื่อแหม่มอ๋อ
ตบตูด
เออนี่มันโหมดอะไรกันครับนี่
เด็กดื้อเด็กดื้อเดี๋ยวโดนถอดกางเกง
วันนี้เราจะมาดันแรงให้อัพแรง
ล้อเล่นล้อเล่น
แต่ถ้าไม่อัพแรงคือเราจะไม่ดันแรงซึ่งถ้าเราไม่ดันแรงเราก็จะไม่อัพแรง เพราะฉะนั้นเราเลยต้องทำคลิปดันแรง
คลิปนี้ไม่มีภาพเปลือยกาย
ฮะ
ไม่มีภาพเปลือยกายแบบถอดเสื้อผ้าอะไรกันไม่มีเพราะว่าช่องเราไม่ได้ผิดกฎหมาย
ช่องเราเป็นช่องมืด
ไม่ใช่
<laughs>
คุณ แต่โดนมาเลย
เฮ้ยทำไมคนมันน้อยจังวะ
น้อยเหรอ
บ้านสามหลังที่เดินมาไม่หมายถึงคนในเครื่องบิน
คุณไปตัดคลิปซะ
ผมไม่ตัด
คุณจะรู้ถึงความหมาย เออคุณต้องตัดคลิปเลยเหรอนะ
ผมไม่ตัด
ตัด
ไม่
เตรียมไว้หน้าสามไว้รอ
เอ้ยทำลายร่างกายเด็ก
คุณเด็กตรงไหน
ผมผมยังเด็กอยู่เลยผมแค่สองดวบเอง
สองดวบสองดวบเดียว
ปืนอะไรวะเนี่ย
ไปผมได้ เอ็ม พี ห้า
ผมได้ปืนอะไรไม่รู้ มาเก็บบ้านไม้อีกหลังดีกว่า
ปืน โออิชิกรีนที่
อะไรวะเนี่ย
เอาแล้วไปเก็บโคตาตัวกัน
อาราคิคาชิ
ยังชี้ชี้อะไรอีก
ซาสึเกะนารุโตะซาสึเกะนารุโตะ
อู้ อู้ อู้
คุณโดนยิงเหรอ
ตกเขาโอ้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 เจ็บมากผมมีไอโวลูกเดียวผมต้องกัน ผมเจ็บมากผมโดนปืนเอฟเรสเบรโซยิงขา แต่ยังใช้ปืนเอฟเรสเบรโซยิงขาผม มันมีซะที่ไหนอยู่ เดี๋ยวที่อัพเกาะเกาะหนึ่งผมเกาะสอง เฮ้ยเสียงมันคุ้นๆนะตึ้งตึ้งตึ้ง
ปล่อยให้เขาเล่นมุกไปคนเดียวผมไม่สนใจฟาร์มของต่อไป
อ้าวผมมีมุก
ตุช
เอส เอ็ม อาร์ ไก่ทอด
<laughs> เอเอ็มอาร์มันขาดคนเดียวนะ
เอส เอ็ม อาร์ เสียงกัด ไปด้านบนด้านบน
น้ำบนอะไร
ด้านบนมันยิงมันยิง
ยิงอะไรยิงอะไร
ยิงใครไม่รู้เดี๋ยวมันขึ้นตรง
แต่ของผมมันไม่ขึ้น
เอ้ยเขายิงไม่หยุดเขายิงไม่หยุดบ้านสามหลังที่เราเก็บด้วย
รู้ไหม ไม่เคยเป็นห่วง
ผมขึ้นไปดูดีกว่า เฮ้ย
อย่าลืมไปฟังกันนะครับเพลง
เฮ้ยเขาวาร์ป เขาวาร์ปลงไป ตอนนั้นน่ะเขาอยู่ตรงนี้แล้วอยู่ดีๆเขามาวาร์ปมาตรงนี้
อ๋อ
ใช่ ผมเห็นเห็นต่อหน้าต่อตาผมเลย
น้ำลายกระเด็นใส่แขน
เนี่ยตอนแรกเขาอยู่บ้านเราเนี่ย แล้วอยู่ดีๆผมขึ้นไปปุ๊บไปร้านค้าตรงนู้นเฉยเลย
เขาอาจจะไปชุบเพื่อนเขา แล้วตอนนั้นเครื่องคุณค้างหรือเปล่า แล้วเครื่องคุณค้างว่าเขายิงตลอดเพราะว่าเครื่องผมมันไม่ขึ้น และทีนี้แล้วเขาก็ไปชุบเพื่อนเขาแล้วเขาเจอศัตรูแล้วเขาก็ยิงแบบนั้นหรือเปล่า แบบนั้นหรือเปล่าทำอะไรแบบนั้นหรือเปล่าเคยทำแบบนั้นหรือเปล่า
เอส เอ็ม อาร์ ไก่ทอด
มันจ้างแบบการ เอ เอ็ม อาร์ ที่โคตรน่าโง่เลย เฮ็ดเสียบตุด โอ้โอ้โอ้
อุ้ย อยู่ไหน
เขาอยู่ไหนไม่รู้ นอนสิ
อุ้ยด้านข้าง โอ้ยเห็นแล้วบนเขา สองตัว
สองตัว
ใช่
ช่วยได้ปะ
ไม่รู้เลย เขามาแล้ว ตั้งไอ้วอหลบ มาแล้ว
โอ้ยผมโดน ช่วยตัวเองให้ได้ล่ะ
ไม่ได้แน่อ่า
เรียบร้อย
ผมแพ้ลูกซอง คุณก็บรรยายท่านผู้ชมต่อสิ ถ้าใครหัวร้อนให้หยิกผมตัวเองนะครับ
คลิปนี้มันจะยาวเป็นปีไม่ได้นะ คลิปนี้อาจจะถึงหนึ่งชั่วโมงก็ ดูไปมันๆยาวไปยาวไป
เดี๋ยวไปเอาไปเอ็มกาไก่ทอดรอเลย
ขากสเลด คุณจะชอบมาตบตูดผมทำไมเนี่ยทะลึ่ง
ดี โอ้ยเจ็บ
ไอ้เจ็บ เจ็บ
อ๋อเจ็บเหรอ
จักรจี้ หยุด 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 เจ็บเขา คุณอย่าคุณอย่าโอ้เดี๋ยวผมจะพังแล้วโอ้ยคุณ ไอ้ป้า
การ การเคลื่อนไหวของคุณมันแรง
ป้า
เอ้ยมีคนสร้างมีคนสร้างร้อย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  ได้คำอะไรไม่รู้แต่อยากได้เพชร
โอ้ยสนุกมากงั้นเหรอ
คุณ
มันมันมีอยู่สองคนตรงนี้อ่ะเล่นด้วยแล้วกันนะ
คุณ ผมจะแจก
แจกบ้าอะไรล่ะ
อ่ะผมมีสามอันแจกกันหน้าคุณ แจกแล้ว วิ่ง
ดีดูดีดูดี
นี่คำ
อ่ะสนุกไปยาวไปยาวไป
สร้างอีก เอ้ย เปิดไม่ได้
ผมเอาแต่ไปเต้นกับคนอื่น <laughs> ผมไม่เดาอะไรเลยนอกจากเต้นเพราะผมไม่มีท่าเต้นเลยในชีวิต อ้อ
ชีวิตสูญสิ้น
ความเป็นหมาตุ๊ด อ่าคุณยกหน้าที่ให้หมาดู
มาปั๊บ
อืม
เฮ้ยคุณเปิดโปร
<laughs>
คุณเล่นโปร
อะไรอ่ะ
คุณเล่นโปร
ปุ่มยิงซ้าย
แสดงออก
เปลี่ยนอาวุธด่วน
เราเล่นเขาไม่ได้เล่นโปรนะครับแต่เขาเล่น
โป
ไม่
เล่นเลย
ไข่เจียว
ทอดน้ำเอ๊ะ ผมเจอสองคนนั้น เขาไปโดดอะไรตรงโรงงาน เนี่ย
โรงงาน
ยืนยัน
ใจเกเรงั้นเหรอ
คุณอะไรใจเกเร
คุณนี่แหละ
คุณเร
เพราะว่าคุณผมเห็นคุณใส่กางเกงในประเด็น
ผมใส่ตอนไหนวะ
เราเล่นเราเล่น
และตอนนี้ผมก็ไม่ได้ใส่กางเกงในด้วย ล้อเล่นล้อเล่นใส่ตลอด
เดี๋ยวมันคิดอะไร
มันคลิปดาร์ก
เฮ้ยผมได้ เอ ซี แปดสิบผมไม่รอดแน่นอน อุ้ยแหลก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 
อย่าไปสนของผม เราไปกันต่อเถอะครับ ไปหาอนาคตของตัวเอง อย่าไปสนกับอนาคตเดิมที่เพื่อนคุณยังทิ้งเอาไว้อยู่ ไปหาความฝันของตัวเอง
โอเค
อย่าอยู่ความฝันอันแสนหมกมุ่นของเพื่อนของคุณ อย่าไปสนใจ และทำความฝันของตัวเองให้มันเป็นจริง และคุณจะมานอนทับผมทำไมผมหนัก
ผมกลัว
กลัวอะไร
กลัวแรงรถ
จะผมจะทำให้คุณแรงรถเนี่ยผมหนัก
ระเบิด
เวลา
สุกุย
ตอนนี้น้องผมเป็นบ้านะครับอย่าไปสนใจเลย
คุณทำอะไรอ่ะคุณลุกขึ้นไปทำอะไร ลุกขึ้น ถอดเสื้อโชว์กล้าม
โอ้
เตะไข่
ย
<laughs> อะไรวะเนี่ย
ผมระเบื่อกับมุกคุณจริงๆ
เดี๋ยวผม
ให้ผมเป็นนู่นเป็นนี่นั่นแหละใจเกลงใจ
<laughs> คุณยืนนิ่งๆแล้วผมปา airdrop อัดหน้าคุณ อุ้ย หีบ airdrop มันหล่นตรงเรา ผมได้ของ ได้ละ ไม่ใช่ว่าผมโดนทับตายนะ เย้ ได้ลูกซองมาแล้ว
เฮ้ยเขาปล่อยของลงตรงนี้เหรอ โอ้เถื่อนจังเลยอ่ะ
ได้ลูกซองแต่ไม่ได้ ice wall
มันเกี่ยวอะไรกันไหมอ่ะ
ผมชอบเล่น ice wall
คุณทำอะไรอยู่
วิ่ง
คุณอยู่ที่ไหน
เฮ้ย เขาจะแจก airdrop อีกเหรอ
โอ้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 ยคุณเจ็บ
ไม่จริง
ดื้อดื้อดื้อ
ทุกวันนี้คุณชอบดูหนังเลยอืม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 
คุณ หาเรื่องตลอด
หนังบู หนังบู
ไม่คุณหาเรื่องให้ผมตายตลอด
ยังไง โอเคครับ ตอนนี้ปืนผมเลเวลสามแต่ผมอยากได้เลเวลสี่แต่ว่า G- ผมไม่รู้ว่า จี เอ็ม จะเอามาแจกหรือเปล่า เพราะผมอยากได้เลเวลสี่มากๆ
ใช่เพราะเลเวลสี่โคตรเท่เลยอ่ะ
แบบแสดงการสังหาร
โอชมา
อาจจะเป็นปืนที่สามที่แสดงการสังหารผมก็ได้
ใช่เพราะว่าผมรัก ยู เอ็ม พี จี จี เอ็ม ให้จบภารกิจมาก <laughs> โอ้ยมันเป็นอะไรที่ผมโคตรรัก
ผมได้กระทะ ผมเจอปืนร้อยนัด
ใครที่ไม่มีปืนอัพเลเวลกิจกรรม Booyah Day
อุ้ยไม่ทันละ วันนี้วันสุดท้ายละ
ต้องยกนิ้วกลางให้เลย
ฮะ
นิ้วโป้งนิ้วโป้ง ฮ่าฮ่าฮ่าผมไม่เล่นค่ะ <laughs>
อะไรนะ
ผมไม่เล่นค่ะ ผมไม่เล่นค่ะ
เป็นกะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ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 ละค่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 ะละค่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 ะละค่ะ
เก คิโยชิ
ค่ะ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 
โอ้เลสโซน โอ้ my
อูมามิ เลโซนอูมาอูมามิ
อุ้ยมาร้องแล้วผมอยู่ในเลสโซนมุดเข้าบ้านฟาร์ม
มุดเลยเหรอ บ้านฟาร์มมีให้มุดตรงไหนวะ อยากไปมุดอยู่นะ แต่
ผมมุดอยู่ ผมกำลังมุดเข้าไป
ไปมุดอะไรใต้โต๊ะนะ
<laughs> ผมกำลังมุดเข้าไป
ครูคุณหยุดทับผมได้แล้วผมเจ็บขา
<laughs> ผมไม่ได้ถามคุณ คุณคิดอะไรเนี่ย
ไม่คุณอะไรครับผมคุณคิดอะไรอยู่
ไม่คุณคิดอะไร
เอ้ ย เป๋าเลเวลสอง
ผมเล่นปหนึ่งพอดีเลย
<laughs>
โอ้ได้ไอวอลมันเป็นอะไรที่พิเศษเอ้ยพิเศษ <laughs> พิเศษสำหรับผมมาก
มันทำให้น้องผมถึงกับพิศวง เกาะสามหมวกสอง
โควิด
เรียบร้อย ผมเปลี่ยนท่านอนก่อน
ผมเปลี่ยนด้วย
เตียงพังอีกแล้ว
ผมจะเอาเตียงคุณให้ถึงที่สุด เตียงคุณจะได้สวยงามมีลวดลาย
ลวดลายเสียนยับยน
ลวดลายก็น้ำตาลน้ำตาล
ขี้
เอ้ยคุณอย่าพูดแบบนั้น ไม่ใช่ขี้แต่มันคือ
ครี
ขนมลูกชุบ
ลูกชุบสีน้ำตาลผมไม่กล้ากินเลย
ก็แบบมันมีผลไม้หลายสี
ลูกชุบวิปริต
โอ้ย เอาอีกแล้วผมวิ่งไล่ตบเขาก่อน อยู่ไหน <laughs> วิ่งรอบบ้านไปแล้วยังไม่เจอ เอาผมใส่หน้าจอจนตาลายไปละ คุณเล่นเกาะอะไร
ก็เช็คอะ
ผมเล่นเกาะสามอุ้ยพีคมีคนชุบกัน
พี่มีคนชุบกับ
กินเห็ดก่อน
กี่เฮก่อน
เห็ดเลเวลสาม
เห็นเลเวลหนึ่ง
ไม่เอาเห็ดเหรอ
นี่โน
มากินเห็ด
มากิน <laughs> ไม่อยากพูดเลยเดี๋ยวทุกคนก็ล้อผมอีกตกใจหมดเลย แม็กซิม
กินเห็ด
อย่าเปิดพิกัดดี
ผมไม่ได้เปิดพิกัด
ทุกคนเบื่อกับ อารมณ์น้องผมแต่
ผมทอดเห็ดให้คุณ
ทอดเห็ดซะเป็นรูเลย
หมด
คน <laughs> ผมนึกว่าผมจะได้ โอ้ยเด็กนี่ ผมไม่กินแล้ว หัวร้อนละ
อร่อย
อร่อยเกินไป
เย้อี พี เลเวล อี พี สองร้อยแล้ว เย้
เดี๋ยวผมตบหงายเลย
คุณตบแต่ผมวันไรเดอร์
ให้เด็กนี่ กวนจริงๆ
แย่งกินเห็ดได้ตลอดเวลา
ตุ๊ด
เดี๋ยวทำไมผมกินเห็ดเสร็จก่อนคุณทางนั้นนี่คุณอะ เล่นแม็กซิมแต่ผมไม่ได้เล่น
ผมแม็กซิมเลเวลสาม
ผมแม็กซิม
ฮะ <laughs>
เออผมแม็กซิมเลเวลสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลเวลไหนไม่รู้สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพชรมอยอ อุ้ยมีคนฆ่าคนด้วยรถด้วยโหดร้ายมาก
น้องผมและผมวิ่งด้วยความหวาดผวา
ไอ้บอลลูกเดียวทุกคนต้องหวาดผวา
ไม่มีไอ้วอสักลูกทุกคนต้องหวาดกลัว
ปีกาปีกา ปีกาปีกาปีกา
สมมติคุณล้มปุ๊บเวลาผมจะวิ่งไปชุบคุณเรียบร้อย
ปีกาอุ้ยเจอแลมโบไม่มีเห็นมีเห็ด แล้วก็มีศพอุ้ยเลสโซน คุณวิ่งออกไปเลสโซน โอเคผมออกจากเลส
เอ๊ะข้างหน้ามีศพ
รถมา
ฮะมีรถมา
ใช่ บิ๊กฟุตบิ๊กฟุต ขี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
คุณผมอยู่ล่างเขา
ผมอยู่บนเขาคนละที่เลย
ผมมาแล้ว ด้วยความที่กลัวบิ๊กฟุต
ในบ้านก็ปลอดภัยแล้วนะ
ด้วยความที่ผมไม่ได้อยู่ในบ้าน
กินเห็ดซะ เฮ้ยผมไม่ได้เก็บใครสักคนแรงบวกน้อยแน่ คุณก็
สรรหา
คุณก็ส่งขึ้นไปจังเนาะ
แล้วมันคานเข้าไปยังไง คุณจะยิงเปิดพิกัดทำไม เขาเล่นในความแบบดีๆนะ คุณเนี่ยหาเรื่องตาย <laughs> โอ้ ว้าว
อยู่ได้อยู่ด้วย
คุณใจเย็นๆ
เดี๋ยวทำไมอยู่ดีๆกลายเป็นแลมโบ
เออดิ เปลี่ยนคันเลย
นะใครจองผมมา P P R I T
หาเรื่อง
E ไม่ปฏิเสธ
คุณใจร้ายอ่ะ เขาอุตส่าห์จะมาเล่นกับยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งอ่ะ
โอ้โหอันดับอันดับที่แบบ
เฮ้ยมีคนฆ่ากันด้วยยานพาหนะ
ไม่ได้อยู่ในอันดับเลิกของที่โหลของที่โหลแล้วก็ที่โหล
โอ้คุณเราคือยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งเนี่ย ดีแล้วที่เขาขอมาเล่นด้วย
ที่ไหน
ยูทูบเบอร์อันดับศูนย์
เออไม่มี
เรา
ไม่มีอันดับแล้วก็โคตรโลโคตรโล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 ของโล
ไม่เรียกง่ายโซโล ไม่ได้มาขายของนะครับ อี พี นี้
เดี๋ยวเขาก็
เลื่อนหินตาย
ก็ไม่ใครให้สปอนเซอร์เราอยู่แล้วปะ
เฮ้ย เอางี้ไหม เรา ทำคลิปอัพ rank เป็น อี พี อี พี อี พี เออ เอาไหมจนกว่าเราจะถึง rank Grand เอาปะ
เออแรงแดงพอพอไดมอนด์ ผมขี้เกียจทำคลิปเยอะ เฮ้ยเขื่อนเขื่อนมีโดรนแล้วผมวิ่งเข้าโดรน
ผมกำลังวิ่งเข้าโดรน
โดรนดีๆมีโดรน
สำเนียงผมดีปะ
เฮ้ย
โดรน
เจอเห็ดเจอเห็ด เฮ้ยมีคนมีคน คนปิ้งเห็ดสนใจกันด้วยอุ้ยบิ๊กฟุต อุ้ย อ้า รีบไป
ไม่ทัน
ไอ้วะ
ผมไม่มี ผมบอกแล้วไง ไม่เชื่อคุณไปดูในคลิปได้เลย
ในที่สุดก็จบคลิปได้ บอส
ไม่เราจะทำจนกว่าเราจะเลื่อนแรงน่ะ
โอเค
ไม่คือถ้าไม่เลื่อนคือคลิปจะไม่จบ คือต้องเลื่อนก่อน
เอาแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
ขอคนแรงแดง
ก็ต้อง
ไปเล่นด้วย
ตั้งใจเล่นไง เออให้มันเลื่อนๆไม่ทำไมคุณไม่เปลี่ยนผมเป็นหัวหน้าทีมอ่ะ เพราะว่าผมแรงน้อยกว่าคุณ คุณ diamond สองผม diamond หนึ่ง
โอเค
อะไรวะ
ไม่แล้วคุณก็ขอผมมา
คุณอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่บนสวรรค์
อ๋อ คุณอยู่ในกลุ่ม
<laughs> ผมอยู่บนสวรรค์ ผมเอ้ยคุณก็ขอ silver ไปด้วย
ไหนเราเล่นกันทำคลิปกันสองคน คนอื่นไม่ต้องยุ่ง
แบบกุมุกกิมิปรุกปิกคุกคิก กิกกิก
ปิ๊ก
ปิกกิกสปริกกิก
ซิก
ซิก
เยเกอร์
ซิก
เอองั้นเล่นเกมนี้เป็นเกมสุดท้าย เอาให้มันได้ที่หนึ่งแล้วกันนะ <laughs> ให้ได้ที่หนึ่งคือดีเลย
คุณจำไม่ได้เหรอเราจะได้ที่หนึ่งของหนึ่งครั้ง หนึ่งแล้วหนึ่งวันด้วยแล้ววันนี้เราก็ได้ที่หนึ่งไปแล้ว
เฮ้ย คนอันดับหนึ่งเป็นลาฟาเอล ลาฟาเอลที่มันแบบ Let it go
คุณ ดูโทรศัพท์ผมสิ แปลกใหม่มากเลยนะ แบบไวมาก คุณคุณ หันหน้าด้วย
น้องผมก็เป็นคนกวนๆแบบนี้ครับ
แล้วถอด
ใครอยากตบหน้าน้องผมก็ตบได้นะ
ถอดไม่ออก
เป็นไงสมน้ำหน้า
ได้ได้เลยเอาเครื่องดับ
สวยแล้ว
คุณผมออกจากเกมไปแล้ว ไม่ผมแตกผมตายผมแตก ฮะ ผมยังไม่ตาย เจ้า
สุดท้ายคุณหลุดออกนอกแบบ
เออก็แหลกๆนะ
เฮ้ยมันมีคนอยู่ตรงนู้นสองคน เร็วๆโอ้โห โคตรเป๊ะ
ไม่แหลกแหลกแหลก ได้พีสี่สิบมาแล้ว ได้ปอหนึ่งหน้ากากฮิวยากล่องเดียวไม่มีอะไรแล้วไปเร็ว
โหนสลิงไปได้แล้ว
เอาผมวิ่งไป เฮ้ยคนตรงบ้านเอลมี่ มีสอง ตัวนี้ โอ้ยเหล็ก
แล้วเขาเห็นผมแล้ว โอ้ คุณเปิดอีกแล้ว
ไม่เขาเปิดผม
เอาเหรอ
ใช่ ผมจุก
ระวังตัวระวังตัวผมเป็นห่วง
ไปสองตัว
ผมนอนอยู่ตรงนี้แหละ อุ้ยมีคนยิงมา เร็วเอ้ยเอ้ยลุกลุกลุกไปแล้วสินมุดไปแล้วสินมุด เออฮือ เกมนี้จบไวไปว่ะอ่ะอีกเกม
โอเคโอเค มันเหมือนชัดเจน
ฮะเขาไม่ได้พูดแบบนั้น
โอ้ผมเอาจริงผมไม่ได้เอาจริง
โหลบสักเยอะ
ผมลบสอง ผมลบสอง
นะอีกเกมเกมนี้ต้องให้ได้ที่หนึ่ง
แล้วเล่นผม ผมลบสามสิบ
คุณจะพูดอะไรนักหนา
คุณจะโวยวายในคลิปแบบนี้ไม่ได้นะ
ผมจะโวยวาย
ผมจัดการคุณแน่ เฮ้ยคุณทำอะไรเมื่อกี้
เฮ้ยคุณอย่า
คุณทำอะไร
คุณชอบมายุ่งกับผมอ่ะคุณชอบแกล้งผมอ่ะ คุณ ผมบอกว่าอย่า คุณก็ยังจะทำอยู่เนาะ
คุณเตรียมเก็บเท้าไว้ดีๆ
ไม่คุณเตียงผมยับหมดแล้วเนี่ยตรงนี้ก็เปิดแล้วเนี่ย
ปิด
ตรงนี้ก็ขาดด้วยเนี่ย
ปิดเท้าแล้วดีๆแล้วใช่ไหม
<laughs> เอ้ยเอ้ยคุณ ผมบอกว่าอย่าคุณก็แกล้งเนาะ
ไอ้ผมเหลือหนึ่งอันผมเหลือหนึ่งอันรีบสร้างเปิดยี่สิบบาท
กระเป๋าหนึ่ง <laughs> มันช่วยอะไรได้วะเนี่ยกระเป๋าหนึ่งผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ช่วยอะไร
เฮ้ย คนร้อยได้
ใช่
โบบอลนะครับ
ผมได้อะไรไม่รู้ หนึ่งหนึ่ง
ไอ้มีคนได้แผนที่ทะเบียนเลย เฮ้ย เก็บได้เก็บได้เก็บได้ไม่ทัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้พวกบ้า น้องผมมันเป็นอะไรไม่รู้ชักกระตุกอยู่บนเตียงยังกับคนบ้าเลย คุณตั้งใจเล่นหน่อย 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 คุณตั้งใจเล่นหน่อย
คุณต้องจ่ายเงินผมหนึ่งล้านบาทนะ เงินเดือนของผม
ได้ เอางี้ผมจะให้เงินเดือนคุณแต่คุณจะไม่ได้เล่นเกม Free Fire อีกต่อไป
ฮะ
คุณรู้ไหมนะ แต่คุณก็รู้แต่ผมต้องตายก่อน
ผมเตะขาคุณแน่
<laughs> คุณทำร้ายร่างกายว่ะ อะไรวะ
เฮ้ยมีคนตามเรามา
เขาไม่ตามหรอก
ก็โอเค
ใครตามมาคนนั้นเป็นหมาปัก <laughs> คุณตามผม
เออแล้วคนก็ตามผม
เออว่ะ
หมอปักคู่เลยพี่ละ
ปัก เออได้เกาะสามเกาะแห่งเทพเจ้า
เอ้ยผมได้ เอ็ม โฟร์ กับมินิเวเตอร์
นี่เวเตอร์ปืนอะไรวะ ไม่เคยรู้จัก มินิมิเตอร์คืออะไรวะ
มือผมโดน ไม่มือผมโดนแฟลชวิดีโอหมดกัน
ผมรู้คุณตั้งใจโยนใส่ผม
ไม่ มือผมโดน
อ่ะ ผมอยู่นอกจอผมเห็นรอยยิ้มอันน่าละเลียนของคุณ อ่ะเห็นไหมเห็น
ไม่เราอยู่คนละจังหวัด ผมอยู่ชลบุรี
ผมอยู่อุดรธานี
อยู่คนละจังหวัด
ใช่ผมอยู่ข้างๆคุณ
เราเราเราอยู่บ้านเดียวกัน
คุณอยู่อุดรธานี
ดูรูจมูกของเขาสิครับ มันเยิ้มๆเหมือนขนมขี้มูกนะครับ โอ้ย
ผมบอกว่าผมชอบขนม ขี้โมก
อ่ะคุณชอบขนมขี้มูกคุณบอกว่าผมชอบขนมขี้มูก คุณพูดเลย
เยิ้มเยิ้ม
ขนมขี้มูกเยิ้มๆนะครับ
ผมรู้สึกว่าขนมขี้โมกมันน่ากลัวน่ากลัวยังไงไม่รู้
มันน่ากลัวแต่รสชาติมันอร่อย
แต่ผมรู้สึกว่ามันน่ากลัว
ผมมีไอวอลสองลูก
ใครใครคิดว่ามันน่ากลัวคอมเมนต์